อืม อย่างนี้สินะ เข้าใจละ ใช้ได้ใช้ได้ ชุดเกราะพวกนี้ก็ยังสวยงามเหมือนเดิม สมแล้วจริงๆ เป็นม้าที่ฉันเลี้ยงมา ใช้ได้ใช้ได้ สวัสดี ตัวข้ามีนามว่า วาย อาร์ เค นักรบคนสุดท้ายแห่งอาณาจักรฟอส จงตื่น ดุลฮัน ใครที่เข้ามาในจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต ฉันจะเชือดพวกมันทั้งหมด